สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมtar234B นะครับ วันนี้ ผมจะมา เล่นเกม Free Fire แล้วกันนะครับ ว่าจะมาดันแรงสักตาหนึ่งนะ ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับคลิปนี้ น่าจะเล่นเกมธรรมดานะ แล้วคือแต่ละคนก็มีแต่คนบอกมานะครับว่าลูกซองควง7ปีเนี่ย damage มันแรงขึ้นมันเป็นความสามารถของซองควงเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองดูกันนะ ว่ามันโกงจริงหรือเปล่านะครับไม่รอช้าเราไปเจอกัน มานะครับ ทันหรือเปล่า หวังว่าจะทันนะครับ วง7ปี มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ไป
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
โอ้ยิงอะไรเนี่ย แย่แล้วครับทันไหมเนี่ย โหแม่งเต็มเลยครับ ถ้าผมลงไม่ทันนี่ผมตายเลยนะ ทันอยู่แล้ว โอเคเกือบทัน
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห ฟาร์มกล่องเลยครับ ไม่ใช่วาร์ปดิ บินมานะครับที่ซื้อของ ที่แรกของนะปืนพวกนี้ก็จะเป็นปืน ที่มีความสามารถ7ปีที่แล้วไหม น่าใช่นะครับ โอเคครับออกมาแล้วนะ โหอยู่ใจกลางเมืองฟาร์มโทเบียเลยนะครับ ลงข้างบนดีกว่าไหม ลงข้างบนผมว่าดีนะครับ ทำให้เรามีมุมยิงได้เยอะขึ้นแต่มันจะมีใครให้ยิงไหม มีอยู่ครับ ดาวหนึ่ง เขายิงทำอะไรอ่ะทุกคน ดาวอีกหนึ่ง แรงจริงครับกอซ่านี่
Double kill.
ถ้ามีปืนไม่ใช่ปืนสิถ้ามี magazine ที่ยิงเร็วกว่านี้น่าจะโกงกว่านี้นะครับ แป๊บเดียวเผลอแค่แป๊บเดียวตั้งวอลไม่ทันที่ตายเลยนะ ฝั่งนั้นมีคนครับ ตรงนี้ซุ่มแอบไว้ก่อนนะ เอ้ยสับยิง ดาวพอดีนะครับตั้งไอวอลเสร็จ อุ้ย ตั้งไอวอลหลายชั้นมาก
Kill.
ซ้ำก่อนนะครับกลัวว่าไม่ได้คิวนะ
ช่วยด้วย
มีตรงไหนอีกไหม อุ้ยมีอีกครับ
ขอบคุณนะ
ดาวโห โคตรโหด
Quadra kill.
กอซ่า แต่กระสุนจะหมดแล้วนะครับอันนี้อะไรอะ โอเค ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ลงเลยข้างล่าง ปั๊บ สวยงามครับ กินเห็ดตรงนี้ โอ้ คุ้มค่า เจอทากอนด้วย แต่รอบนี้เรามาเพื่อเล่นซองควงนะครับ มานะครับ มาต่อ เมื่อกี้ภาพตัดไปแป๊บหนึ่งนะ ไฟล์เสียนะครับ มีศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ ใช้วูคอง วูคองเลยเหรอ หงอคง ร่วง สวยงามครับ
Dominating.
เหี้ย โอเค ศพเมื่อกี้มีซองควง7ปีอยู่นะครับ เสียดายแย่จริง
ขอบคุณนะ
ข้างบนนี้มีคนไหมเนี่ย กลัวว่าขึ้นไปแล้วจะมีคนนะครับ มันก็อยู่ข้างบนนู่นนะครับ กดหมอบเลยเว้ย โอ้ยเจอแล้วครับ นั่งทำอะไร โอ้โห เพื่อนเก็บคิวไปแล้วนะครับ โห มาทุกทางเลย อุ้ย แย่แล้วทุกคน สู้ยากมากนะครับ อุ้ย ได้ ที่เพิ่มเลือด 30 นะครับ สวยเลย เพื่อน เฮ้ย อยู่ไหนอะ เอาหายแล้วทุกคน ศัตรูหาย โห พักก่อนนะครับ ข้างหลังก็เสียว เสียวโดนยิงอีกนะ มากันให้ทุกทางเลยนะครับ โห เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนอะทุกคนครับ อะ นั่นไงเห็นแล้วครับ โอเค หมดตี้ เหลือตรงไหนอีก เอ้า เฮ้ยเพื่อน เอ้า หอหมกฮวก ไอหมานะ <laughs> ที่อะไรวะ สรุปใครจะชุบ ผมชุบเองก็ได้ครับ เอ้า ติดเลยเนี่ย โหล เพื่อนชุบใช่ไหม ชุบจริงไหมเนี่ย โอ้ แม่งนึกว่าชุบยืนซื้อปืนอยู่ โอ้โห ใจร้ายจริงๆนะครับ ไหนคนอะ ไอ้นั่นกองศพ โห มันคนเลย มีเพื่อนโดนยิงจากฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ด่านแบบนี้ต้องระวังทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตรงตู้ม่วงมีคน เดี๋ยวเราเข้าไปชาร์จกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนรองเท้าขึ้นแล้วเพื่อน ดาว โอ้เพื่อน เดี๋ยวตั้งไอ้บอลอะไรขนาดนั้น
ไปที่คลังแสง
ไหวไหมเพื่อน ไหนอะอยู่ไหน ปิดไว้เลยแล้วกัน โอเคครับเกือบตายเกาะเกือบแตก
Killing spree.
ไม่เกาะสิหมวกเกือบแตก โหแม่นมาก โอเคครับ เดินทางกันต่อ ตอนนี้8คิวแล้วนะครับ เมืองนี้ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีคนอ่ะผมว่าผมสามารถดักยิงเขาได้นะ มีจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวดักอยู่ตรงหินตรงนี้แล้วกันนะ มีไปดูแล้ว โอเคครับแตก
Wipe out.
สวยงามโอ้โห แค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับตาย ของแสงแล้วกันทุกคน เอาเพื่อนดาวโอ้ยใจเย็นเพื่อน หน้ามีคนครับ เปิดเลย เกือบตายนะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ขอบคุณนะ โอ้ทัศยาไปไหนแล้วครับนั่น อุ้ย M79 มี M79 ด้วยครับ เราจะไปตู้ชุบตรงไหนดีครับทุกคนอุ้ยตรงนี้มีคน แตกโอ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบแล้วครับ ดีนะตั้งไอวอลทันนะ ตรงไหนยิงผมอะ ไปตู้สีม่วงก่อน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ หวังว่าตู้นี้จะไม่มีคน โหแย่แล้ว โอเคครับ
ไปตรงนั้น
เข้าวงกันก่อนดีกว่านะ อันตรายยังไงไม่รู้นะครับอยู่นอกวงเหมือนจะโดนดักเลยนะ แต่ตอนนี้น่ายังไม่โดน ต้องระวังไว้ก่อนนะ อุ้ย ยืนทำอะไรกัน โอ้โห สวยครับโอ้โห เกือบตาย ดีนะกดโอไรออนมาก่อนนะครับ เอาเพื่อนเป็นไรอะ ชูเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เก็บเหรียญก่อนนะครับ เพื่อนดาวกันหมดเลยอะเอาเนี่ย ลุกขึ้นมาแล้ว โหไวเหลือเกิน โอเค ซองควง7ปีนี่แหละจริงๆนะครับ ยิงอัดเข้าไปเต็มๆ2นัดนี่คือตายเลยนะ ถ้าเป็นคนในสมัยก่อนที่แบบ เขามี ลูกซองควงดีแท็กนะครับ เพิ่ม damage 1นะ คือยิงแรงมากนะครับ2นัดตายแน่ๆเลยนะครับ การันตีเลย โอ้ยเปิดโค้ดแล้ว เกือบดาวนะ อุ้ยตรงนี้มีครับ แตก สวยงาม ดาวอีกหนึ่งครับ กอซ่าไม่มันจัง โอเคครับ อุ้ยวิ่งออกมาแบบนี้เกือบตายนะ โอเค เหลือแค่1ตัวเท่านั้นครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย อุ้ยได้ไง ดีดมาแล้วครับ โอเคครับ จบด้วยที่1สวยงามนะ ซองควง7ปีนี่แรงจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะ บวกแรงอยู่50นะครับ คลิปนี้ยาวประมาณ10 12 13 นาทีนะครับ เอาไว้ว่า หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากใครอยากให้ผมเล่นเกม Free Fire อีกนะครับ ก็
โคตรตึงอ่ะ
สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย